สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับวัน แล้วก็คูเปอร์นะคะคูเปอร์ขี้เกียจวันนี้ก็จะไม่เห็นคูเปอร์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณ Super Thanks ที่ให้กับคูเปอร์นะคะขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปวันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะมาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์ขอบคุณครับได้อะไรมาลูกฮอทดอกเหรอ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันชาติอเมริกานะคะ ทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ วันกับคูเปอร์ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของ Bill One Big Beautiful Bill นะคะของประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สี่ กรกฎาคมวันชาติอเมริกา และก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump นะคะก็มีการลงนามในร่างกฎหมายตัวนี้แล้วนะคะ ในเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นของสหรัฐอเมริกานะคะทุกคน มาพูดถึงในเรื่องนี้กัน นิดหนึ่งนะคะว่า วุฒิสภานะคะมีการผ่านร่างตัวนี้เมื่อวันอังคารนะคะก็คะแนนก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ห้าสิบเอ็ด ต่อ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ได้ส่งไปที่ House นะคะหรือสภาผู้แทนราษฎรด้วย คะแนนเสียงที่ผ่านนะก็คือ สองร้อยสิบแปด ต่อ สองร้อยสิบสี่ ในวันพฤหัสบดีก็คือเมื่อวานนะคะ จริงๆแล้ว process หรือที่เขาทำกันก็คือครั้งแรกนะคะร่างกฎหมายตัวนี้เขาก็จะทำเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเฟรมก่อนนะคะทุกคนจากสภาผู้แทนราษฎรผ่านเสร็จแล้วก็ส่งไปที่ Senate นะคะ Senate ผ่าน ในเวอร์ชั่นนั้น แล้วก็ต้องส่งมาที่สภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump เพื่อจะเซ็นก็คือวันนี้วันที่สี่กรกฎาคมนะคะ แล้วเนื้อหาที่มันเกี่ยวกับใกล้ๆตัวเรานะคะ มีอะไรบ้างใน One Big Beautiful Bill ตัวนี้นะคะ บี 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 นะคะทุกคน <laughs> ร่างกฎหมายใหญ่ที่สวยงามของประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump ที่เกี่ยวกับเราในเนื้อหาที่ง่ายๆนะคะ ไม่เอาเกี่ยวกับธุรกิจหรืออะไรนะที่ที่เราพอจะ ใกล้ตัวเรานะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะเขาก็มีการขยายการลดภาษีของ Trump ในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เพื่อจะขยายมันให้มันเป็นแบบถาวรนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ State and Local Tax นะคะ เครดิตภาษีเด็ก แล้วก็ การให้การหักลดหย่อนของผู้เกษียณอายุนะคะ มีในเรื่องของการลดเงินทุนของ Medicaid นะคะ มีในเรื่องของการลดสิทธิ ประโยชน์ในเรื่องของสแตมอาหาร แล้วก็มีในเรื่องของบัญชี Trump สำหรับการออมของเด็กนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของลดวงเงินเงินกู้นักเรียนของรัฐบาลกลาง ก็ผลประโยชน์จะน้อยลงนะคะ แล้วก็การหักดอกเบี้ยสินเชื่อรถยนต์ แล้วมีในเรื่องของการลดหย่อนภาษีสำหรับรายได้ทิปนะคะ แล้วก็มีการหักค่าจ้างล่วงเวลานะคะทุกคน คือบทบัญญัติตัวนี้นะคะ ถ้า เราไม่ต่ออายุเนี่ย คือมันจะหมดอายุในในปีนี้นะคะ สิ้นปี สิ้นปีนี้แหละ สองพัน ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าเกิดว่าคอนเกรสไม่ทำอะไรเนี่ยก็คือ ผู้เสียภาษีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะเห็นภาษีที่สูงขึ้นในปี สองพันยี่สิบหก นะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรนะคะ จริงๆวันนี้ก็เป็นวันชาติอเมริกา วันก็แค่มาทำคลิปสั้นๆนะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปค่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ใครที่ไปดูอะไรนะ firework ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็สนุกกันค่ะ วันไม่ได้ไปไหนนะคะ วันทำคลิปเสร็จก็จะเข้านอนแล้วเนาะครบเนาะ ขอบคุณคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ